บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้ชมท่านฟังที่รักยิ่ง ท่านครับถ้าจะมีคำสอนหนึ่งที่สั้นกระชับและมีความลึกซึ้ง คงหนึ่งในนั้นคงมีคำสอนนี้จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งครับ รับอิสลามและต้องการคำสอนที่สั้นกระชับเอาไปใช้ได้ในชีวิตและส่งผลกับชีวิต อันยิ่งใหญ่มากเลย โดยท่านผู้นั้นได้กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์เอาซีนีวะเอายิซ ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์จงสั่งเสียฉันจงสอนฉันแบบสั้นและกระชับกระชับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนข้อหนึ่ง ศ็อลลิ ศอลาตะมุวัดดิอะ ถ้าท่านจะละหมาดก็จงเป็นละหมาดประหนึ่งว่าเป็นการละหมาดครั้งสุดท้ายของท่าน ข้อที่สอง วะลาตุกัลลิม บิกะลามินตะตะซิรุกอดัน อย่าได้พูดคำพูดใดประโยคใดที่ท่านจะเสียใจในภายหลัง สาม วะจมะอันยะซะ มินไอดินนัสจงรวบรวมความผิดหวัง กับผู้คน นั่นคือสามประโยคครับสามคำสอน ที่ส่งผลกับ ชีวิตของเราท่านทั้งหลายข้อแรกพี่น้องครับ ศอลลิศอลาตะมุวัดดิอะ จงละหมาดเหมือนเป็นการละหมาดครั้งสุดท้าย พี่น้องครับเรื่องการละหมาดเป็นอิบาดะห์หนึ่งเป็นอิบาดะห์หนึ่งที่เรารู้จักกันดีและเป็นอิบาดะห์เป็นการทำความดีชนิดหนึ่ง ที่ส่งผลกับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่ง ครับการละหมาดที่มาที่มีสมาธิ ที่มีความหนักแน่น การละหมาดที่ใจละหมาดด้วย การละหมาดที่แสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตน การละหมาดที่แสดงออกถึงความขอบคุณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการละหมาดที่เปลี่ยนชีวิตเราได้เป็นการละหมาดที่ส่งผลกับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่ง ส่งผลต่อชีวิตของเราในโลกดุนยานี้และส่งผลกับชีวิตของเราในโลกอาคิเราะห์ แต่อย่างไรก็ตามไปน้องครับ ในโลกปัจจุบันนี้โลกที่มีการแข่งขันโลกที่มีความ วุ่นวายมีฟีตันโลกที่มีบททดสอบ เร็วแล้วก็แรง มันทำให้ ละหมาดของเรานะครับที่จะต้องมีสมาธิ ละหมาดของเราที่แสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนนั้น มันหาได้ยากเหลือเกิน นั้นหนึ่งในเทคนิคหนึ่งในวิธีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราพี่น้องครับเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ที่ส่งผลกับเราเป็นอย่างยิ่งถ้าพี่น้องละหมาดแล้วใจลอยละหมาดแล้วขาดสมาธิ ละหมาดแล้วขาดขาดทิศทางขาดเป้าหมาย พี่น้องครับคำสอนของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้ ครับส่งผลกับเราอย่างชัดเจน ศ็อลลิศอลาตะมุวัดดิอิน ละหมาดเหมือนเป็นการละหมาดของคนที่สั่งเสียละหมาดครั้งสุดท้าย ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสละหมาดนะครับครั้งนี้และท่านรู้ครับถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราจะเสียชีวิต แล้วเราก็อยากจะละหมาดถ้าละหมาดครั้งนั้นเป็นละหมาดครั้งสุดท้ายของเราเราจะทำอย่างไร แน่นอนพี่น้องครับจะต้องเป็นละหมาดที่เราไม่ได้นึกถึงเรื่องดุนยาจะไม่ได้นึกถึง ปัญหาเรื่องราวต่างๆเรื่องเงินเรื่องคน เรื่องอุปสรรคต่างๆนานา ผมว่าเราคงไม่ได้คิดในเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราคืออะไรฮะ เราจะนึกถึงอัลลอฮ์ เราจะแสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนอย่างที่สุด ที่เราควรที่จะมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้สิ่งนี้มันยังสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องครับเรื่องของการละหมาดหรือเรื่องของอิบาดะห์ใดๆก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะได้เป็นละหมาดเกรด A นะครับละหมาดเกรด A ละหมาดพรีเมียม นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำ ให้ไปถึงเป้าหมายในอิบาดะห์ที่เป็นเกรดพรีเมียมนั่นคือคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลอิห์ซาน การคุณธรรมครับขั้นสูงสุด ความสวยงามของอิบาดะห์ขั้นสูงสุด อันตะบุดัลลอฮ์การที่ท่านการที่ท่านแสดงออกในการอิบาดะห์การทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กะอันนะกะตะเราะฮูประหนึ่งว่าท่านเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทำละหมาดพี่น้องถือศีลอด พี่น้องอ่านพี่น้องอ่านกุรอานพี่น้องซิกรุลลอฮ์เนี่ย โดยที่จินตนาการนะครับจินตนาการประหนึ่งว่า ประหนึ่งว่าเราเห็นอัลลอฮ์ เห็นอัลลอฮ์คือเห็นอัลลอฮ์ด้วยกับจิตใจเห็นอัลลอฮ์ด้วยกับใจเห็นอัลลอฮ์ด้วยความรู้สึกพี่น้องครับ เห็นอัลลอฮ์ด้วยกับสัญชาตญาณความรู้สึกที่เรามีในการนอบน้อมในการถ่อมตนครับเห็นอัลลอฮ์ด้วยความเยือกเย็นด้วยความมั่นใจที่เรามีอยู่ประหนึ่งว่าเราเห็นอัลลอฮ์ ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอกะแม้ว่าท่านไม่สามารถที่จะเห็นอัลลอฮ์ได้แต่พระองค์ทรงเห็นท่านอันนี้พี่น้องครับ มันเป็นเคล็ดหรือเป็นหลักในการทำอิบาดะห์ขั้นสูงสุด ครับเป็นอิบาดะห์ขั้นสูงสุดที่ทำให้อิบาดะห์ของเรานั้นมีความนอบน้อมมีความถ่อมตน มีสมาธิมีการจดจ่อ ครับคือทำอิบาดะห์ประหนึ่งว่าเราเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าเราไม่อาจที่จะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในโลกดุนยานี้แต่ให้เราได้จินตนาการ ได้สำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเรา ในทุก กิริยาในทุกการปฏิบัติของเรา ในทุกความรู้สึกความซาบซึ้งความรู้สึกที่เราได้แสดงออกในการอิบาดะห์การทำละหมาด ถวายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่แสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนหวั่นเกรง ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะหวังกระหายในความดี กลัวในการลงทัณฑ์กลัวนรก ที่อาจจะเกิดขึ้น อัลลอฮ์ทรงรู้ในสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเรา ในเมื่อเราได้แสดงออกในสิ่งนี้พี่น้องครับมันจะเป็นการละหมาดที่สร้างความต่างเป็นละหมาดที่ให้ที่ให้คุณค่ากับเราอย่างท่านที่ชัดเจนการละหมาดจะเป็นการละหมาดที่ให้พลังกับเราอันยิ่งใหญ่เลยพี่น้องครับพี่น้องครับเรื่องของการละหมาดแล้วก็เรื่องของอิบาดะห์ต่างๆเนี่ย หนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจต้องให้ความสำคัญนะพี่น้องครับคือ อิบาดะห์คือจิตวิญญาณของอิบาดะห์หรือว่าหัวใจ หัวใจของการละหมาดหัวใจของการอ่านกุรอานหัวใจของซิกรุลลอฮ์ หัวใจการทำฮัจญ์หัวใจการทำอุมเราะห์อยู่ตรงไหนพี่น้องครับ ไม่ใช่อยู่เพียงแค่หัวใจไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่อวัยวะภายนอก ครับถ้าเป็นร่างกายเรานะครับมือ ศีรษะเราหูเราครับเป็นส่วนภายนอกแต่สิ่งที่เป็นสำคัญคืออยู่ในหัวใจเรามองไม่เห็นเช่นเดียวกันพี่น้องครับอิบาดะห์นะครับแบ่งเป็นสองประเภทองค์ประกอบของอิบาดะห์การทำความดีใดๆก็ตามนั้น แบ่งเป็นหนึ่งอิบาดะห์ภายนอกคือร่างของอิบาดะห์องค์ประกอบ ของที่เป็นฟัรดูเช่นการอ่านฟาติฮะห์ เช่นการสุญูด เช่นการอ่านตะชะฮุดในการละหมาดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอิบาดะห์ภายนอกมันร่างของอิบาดะห์รุกลการละหมาดสิบสามข้อแล้วก็สุนัตต่างๆครับเป็นอิบาดะห์เป็นร่างของอิบาดะห์ภายนอก ทีนี้ จิตวิญญาณหัวใจของการละหมาดหัวใจของการอิบาดะห์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นหัวใจของอิบาดะห์มันเป็นภายในพี่น้องครับ อิบาดะห์ภายในนี่เองที่สร้างความต่าง ทำไมคนละหมาดมัสยิดเดียวกันอยู่แถวเดียวกันอิหม่ามคนเดียวกัน แต่ว่าผลบุญคุณค่าที่เกิดขึ้นมาไม่เท่ากัน มันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ครับว่าคนคนหนึ่งเมื่อเสร็จจากการละหมาด ฟะละฮูอุชรุฮาบางคนได้หนึ่งในสิบ บางคนได้หนึ่งในเก้า บางคนได้หนึ่งในแปด จนกระทั่งบางคนได้นิสฟูฮา เขาละฮูนิสฟูฮาได้ ได้หนึ่งในสองคือได้ครึ่งหนึ่ง ผลบุญคุณค่าแตกต่างกัน สิ่งที่เป็นตัวกำกับสิ่งที่เป็นตัวแปรให้เรานะได้รับคุณค่า ให้ได้เราได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มันอยู่ภายในเราพี่น้องครับนั้นภายในเรา ครับ สิ่งที่ช่วยให้เราได้กลับมามีสมาธิจดจ่อมีความนอบน้อมมีความถ่อมตน ซึ่งเป็นหัวใจของการละหมาดหรือหัวใจของการอิบาดะห์เนี่ยหนึ่งในนั้นคือพี่น้องครับซอลลิซอลาตะมุวัดยะละหมาด เหมือนมีการละหมาดครั้งสุดท้ายพี่น้องครับความรู้สึกดังกล่าวมันจะมาเลยพี่น้องครับมันจะมาได้ง่ายและมันจะมาโดยอัตโนมัติ นี่ถ้าเราไม่มีโอกาสละหมาดแล้ว ละหมาดครั้งสุดท้ายของเรา นะครับเราจะต้องทำยังไงความนอบน้อมถ่อมตนความรู้สึกสมาธิจดจ่อเนี่ยมันจะมาโดยอัตโนมัติและช่วยให้เราเนี่ยได้เข้าถึงหัวใจจิตวิญญาณของการละหมาดได้เข้าถึงหัวใจของจิตวิญญาณการอิบาดะห์ถ้าการทำอุมเราะห์ครั้งนี้เป็นการอุมเราะห์ครั้งสุดท้ายของเราเราจะทำยังไง ถ้าอุมเราะห์ถ้าการทำฮัจญ์ครั้งนี้เป็นการทำฮัจญ์ครั้งสุดท้ายของเราเราจะทำยังไง เห็นไหมฮะว่ามันจะเป็นกระบวนการเป็นเรื่องราวที่เสริมที่ช่วยให้เราเข้าถึงหลักอิห์ซานครับหลักขั้นสูงสุดของการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้อที่สองไปนะครับ แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนว่าลาตุกัลลิมบิกะลามินตะตะซิรุบิฮาตะตะซิรุบิฮิกอดัน อย่าได้คำพูดใดๆนะครับที่เราจะต้องเสียใจภายหลังอย่าได้คำพูดอย่าได้กล่าวคำพูดใดๆนะครับการสื่อสารใดๆกับผู้คนที่เราต้องกลับมาตะบัดตัว พี่น้องครับ คำพูดเนี่ย ก่อนที่จะพูดเราเป็นนายของคำพูดแต่หลังจากพูดไปแล้วนั้นคำพูดเป็นนายของเรา ความคำพูดของเรานั้นมันเป็นคำพูดที่สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งในการสื่อสารเป็นหนึ่งในสะพานกุญแจสำคัญพี่น้องครับที่จะทำให้คนรู้สึกดีๆหรือทำให้คนรู้สึกแย่ๆ ดังนั้นในคำพูดครับจึงเป็นหนึ่งในสิ่งที่มันสร้างความสร้างความพิเศษและก็มีความสำคัญกับชีวิตของเราพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกานะยุมินบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร บุคคลใดก็ตามที่เขาศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์และศรัทธาต่อมันศรัทธามั่นต่อวันอาคิเราะห์ ฟันยะกุลค็อยรัน เอาลิยัสมุต ก็จงพูดดีๆ พูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ พูดสิ่งที่สร้างความดีงามให้กับเขาหรือไม่ก็นิ่งเสียหรือไม่ก็นิ่งเสีย นั่นพี่น้องครับในเรื่องของในเรื่องของคำพูด มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ศาสนาของเราเนี่ยได้สอนเอาไว้ได้ให้พยายามที่จะรักษา ปัจจุบันนี้พี่น้องครับ <coughs> คำพูด ครับที่เชื่อเฉือนคำพูด ที่แอบแฝง ด้วยกับ ด้วยกับผลประโยชน์คำพูดที่หลอกลวง ครับคำพูดที่หว่านล้อม ครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ในปัจจุบันนี้เราเห็นสื่อต่างๆนะครับที่พยายามรณรงค์นะครับสอนเทคนิคการพูดการหว่านล้อมการจูงใจคน การครองใจคน นะครับดังนั้นกำลังจะบอกไปนะครับว่าคำพูดเนี่ยมันมันสร้างอิทธิพล กับคนคนหนึ่ง ได้นะครับแต่คำพูดในอิสลามจะต้องเป็นคำพูดที่ดีงามคำพูดที่ดีงาม ครับต้องเป็นคำพูดที่สอนกันในเรื่องราว ที่ดีงาม ในอายะห์กุรอานบทหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสกับเราครับว่ามันไม่มีความดีใดๆหรอก ครับที่จะให้ประโยชน์กับเราความดีใดๆที่เรากระซิบกระซาบกันพูดคุยกัน ครับอิลลามัน <coughs> อะมะระบิซะดะกอติน เอามะรูฟินเอาอิสลาฮิมบินนัสนอกจากการพูดกัน กระซิบกันคุยกัน ครับในสิ่งที่เป็นความดีใช้กันในสิ่งที่เป็นความดีพี่น้องครับใช้กันละหมาดรณรงค์กันละหมาด รณรงค์การบริจาค รณรงค์กันให้มีความสามารถมีความอดทนรณรงค์กันให้อ่านเรียนหนังสือ นั้นการพูดคุยกันกระซิบกระซาบมันไม่มีความดีใดๆนอกจาก นอกจากใช้กันในสิ่งที่ดี เอามะรูฟินใช้กันใช้ปรามใช้กันในสิ่งที่ดี ครับรณรงค์กันในสิ่งที่ดี เอาอิสลาฮิมบัยนันนัสหรือปรณีประนอม ให้คนที่เขาโกรธกันให้คนที่เขาอาจจะเป็นศัตรูกันกลับมาคืนดีกัน นั่นพี่น้องครับเรื่องของคำพูดคำพูดมีสองแง่แง่ที่บวกแง่ที่เป็นลบแล้วก็มีอิทธิพลกับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับนั้นพี่น้องเวลาจะพูดเวลาเวลาจะพูดสิ่งใดนะพี่น้องบางทีด้วยความโกรธเราเนี่ย เราจะพูดเราจะพ่นในสิ่งที่มันไม่ดีมันเป็นยาพิษที่ไปบางครั้งไปประหัตประหาร บางครั้งมันไปทำลายความรู้สึกของคนคนอื่น และหลายครั้งที่เรานั้นจะต้องกลับมาเสียใจในภายหลัง ดังนั้นขอให้เราได้เอาชนะนะครับเอาชนะนับสู่อารมณ์ของเราที่เราจะพ่นที่เราจะพล่ามในสิ่งที่ไม่ดีออกไป นะครับที่พ่นพูดออกมาในเชิงตัดพ้อในเชิง หมดหวังท้อแท้สิ้นหวัง หมดกำลังหมดพลังใจความพูดออกไปบ่งบอกถึงทัศนคติที่เป็นลบโดยเฉพาะเป็นลบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พยายามพยายามที่จะระวังรักษาคำนี้ให้ออกไปจากชีวิตของเรานะพี่น้องครับ พยายามที่จะพูดดี หรือจะพูดดีไม่ได้พี่น้องครับก็พยายามกัดลิ้นเอาไว้อย่าพร่ำออกมาอย่าพูดออกมา การพูดที่ดีบางทีมันไม่ได้หมายความว่าพูดเยอะพี่น้องครับแต่คำพูดที่ดีนั่นคือคำพูดในสิ่งที่สร้างสิ่งที่ดีสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นนะครับอันนั้นคือคำพูดนะครับระวังคำพูด อยู่ อยู่ อยู่กับอยู่กับเพื่อน อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา ถ้าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด ครับนั่นคือหนึ่งในสุภาษิตที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันว่าอ๋อเรื่องมีความสำคัญพี่น้องครับเรื่องคำพูดมีความสำคัญ ข้อที่สามพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวัจมะอันยะซะ ฟีมาฟีมาไอดินนาส จงรวบรวมความผิดหวัง ครับที่จะไปโฟกัสที่จะไปมุ่งหวังกับมนุษย์ ประโยคนี้มันหมายถึงอะไรครับประโยคนี้หมายหมายความว่าเราฝากความหวังไว้กับมนุษย์ ขอความช่วยเหลือกับมนุษย์โดยแล้วก็ใจเรายึดอยู่กับมนุษย์ ที่จะให้ความช่วยเหลือกับเรา พี่น้องครับมันเป็นความผิดอย่างมหันต์ใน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 คำสอนของอิสลามเรามันเพราะอะไรฮะ เพราะหลักการเราเนี่ยพี่น้องครับ วะอิลัสตะอันตะฟัสตะอินบิลละห์ ถ้าท่านจะขอความช่วยเหลือ ก็ความขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนั้นคือหลักที่มีความสำคัญ ในชีวิตของเราเนี่ยที่มีปัญหาที่ประสบกับปัญหาประสบอุปสรรค หาทางออกหาทางรอดไม่เจอ มันทำให้เราได้ท้อแท้มันทำให้เราได้ผิดหวัง ครับมันทำให้เราเศร้ามันทำให้เราได้โศก ครับแบบเรื้อรัง ก็เพราะว่าเรานั้นยึดอยู่กับมนุษย์ ยึดอยู่กับตรรกะเหตุและผลกับมนุษย์ กับคนกับทักษะความสามารถของคนมากจนเกินไป โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่า เรายึดนะครับเราคิดด้วยกับใจยึด ความสำเร็จกับคนความช่วยเหลือกับคนคนสามารถให้เราได้โดยกับใจ นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ผิดแต่การที่เราให้คนช่วยเหลือเราเอ่ยปากความช่วยเหลือ อันนั้นในเรื่องปกติถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติแต่ประเด็นที่ ที่เราจะต้องใส่ใจคืออย่ายึดอย่ายึดกับคน ปากเขาความช่วยเหลือได้เป็นปกติเป็นเรื่องที่ศาสนาเราใช้ นะครับแต่ใจเราต้องยึดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้ทำเหตุเหตุหนึ่งคือเราได้เอ่ยปาก นะครับ กับผู้คนในสิ่งที่ไม่ได้สร้างความตกต่ำให้กับเรา ไม่ใช่เป็นการมันไม่ได้ทำให้เราได้ตกต่ำเราไม่ได้ไปยอเขาเราไม่ได้ไปพึ่งเขาแล้วก็เราพยายามที่จะไปพึ่งไปอาศัยเขานั้นถ้าไม่จำเป็นแล้วเราจะไม่ไปขอ นั่นคือหลักศาสนาเราไปนะครับ ศาสนาของเรานั้นให้พึ่งอัลลอฮ์และให้เรานั้นมีความกอนาอะห์คำว่ากอนาอะห์นั้นคือความพอเพียง ความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับแม้จะเล็กน้อยก็ตามซึ่งเป็นหนึ่งในหัวใจที่มีความสำคัญเป็นหนึ่งในหลักธรรมคำสอนที่ทำให้เรานั้น นะครับมีความสงบ ครับในจิตใจของเรา รู้จักคำว่าพอ นั้นหลักคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้ก็ให้เรานั้นหมายถึงว่าให้เราลดการพึ่งพิงผู้คน และให้เรานั้นไปยึดขอความพึ่งพิงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้สิ่งที่มีความสำคัญลดการพึ่งพิงผู้คน และไปเพิ่มการพึ่งพิงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพี่น้องพยายามจำหลักการนี้ไว้นะไม่ว่าปัญหาเรื่องราวต่างๆจะมีเรื่องราวใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันนะซะลัตบิฮิฟากะตันใครก็ตามที่มีความยากจน ประสบกับเขาความยากจนในที่นี้ก็หมายถึงว่าเรื่องราวปัญหาอันรุนแรง ปัญหาอันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับในอาชีพการงานในเรื่องของครอบครัว เรื่องใดก็ตามไปนะครับที่มันมีความยิ่งใหญ่ ฟะอันซะลัตบิฮิอันนาสแล้วเขาลงเรื่องนี้กับมนุษย์ไปฝากมนุษย์ไป ไปง้อมนุษย์ไปใส่ใจคิดว่ามนุษย์นั้นให้ความสำเร็จกับเราได้ใจเชื่อมโยงใจนั้นยึดติดกับมนุษย์พึ่งพิงมนุษย์ ครับ ลัมตุซัดดะฟากอตุฮู ระยะยาวแล้วนั้น ธุระของเขาความยากจนของเขาความจำเป็นของเขานั้นจะไม่ได้รับการแก้ไข หรือได้รับการแก้ไขแต่ไม่ได้รับการแก้ไขที่ดีงาม วาระสุดท้ายแล้วเหมือนไม่ได้รับการแก้ไข ถ้ายึดอยู่แบบนี้เป็นครับ ปัจจุบันที่เรายอมนะครับยอมเหมือนว่าเป็นทาสของมนุษย์ ยอมตัวเรานะครับยอม ลดเกียรติของเรา ก็เพราะว่าต้องการการช่วยเหลือจากมนุษย์ มากจนเกินไป ครับแล้วเหมือนว่ามนุษย์เป็นที่พึ่งเราทั้งๆที่เรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพยายามลดการพึ่งพิงมนุษย์เสร็จแล้วให้เพิ่มการพึ่งพิงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันนะซะลัตบิฮิฟากะตุนใครก็ตามประสบกับเรื่องเดือดร้อนปัญหาอุปสรรคความยากจน ฟะอันซะละบิฮาอัลลอฮฺ เสร็จแล้วเขาวางเรื่องนี้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮฺโดยการดูอากับอัลลอฮฺการพึ่งพิงอัลลอฮฺ พี่น้องครับโดยการตะวักกัลการมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือวางกับมนุษย์คืออาศัยดูอาขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยูชิกุลลอฮุบิฮิบิริซกิฮิอาจิลันเอาอาจิลันไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้าก็เร็วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะประทานทางออกทางรอดให้กับเขา นั่นคือเรื่องราวนั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราพี่น้องครับว่าในชีวิตของเราที่แท้จริงแล้วนั้นชีวิตของเราที่แท้จริงนี่คือชีวิตของเราที่ต้องพึ่งพิงอาศัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อใดก็ตามพี่น้องครับกลับมาหลักการสามข้อนี้ละหมาดก็จงเป็นการละหมาดครั้งสุดท้ายของเรา สองถ้าพูดก็ระวังคำพูดนะครับอย่าพูดคำพูดที่เราจะเสียใจภายหลังข้อที่สามพี่น้องครับ ให้ลดการพึ่งพิงมนุษย์แล้วก็เพิ่มความพึ่งพิงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราทั้งดุทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์